สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอยู่กับครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้ก็จะพาน้องๆ ให้แม่น้อยนะครับผม
นำทีม
<coughs> นำทีมเลยครับ พาน้องๆออกไปเที่ยวด้านนอกเลยลูก
พาไปเที่ยวด้านนอกนะครับทีนี้ก็จะพาน้องๆไปเที่ยว
อ่า ควานไอ อ่า
ข้างนอกครับ
อ่า เชิญครับ
ไปทางไหน
น้องไอซ์ ไปเลยครับ พาไปเลย
เพื่อ ไปละมามามา มามา
คนเนาะ
เราเบิ่งว่า
มึงกี่ดอก
นี่
เราเบิ่งว่า
โอ้ยตาบอกว่าเป็นยังไง
หันซ้ายหันขวาเลยต้องสุกนี่บ่ให้แซงเลยเห็นบ่
อ่า ไปเลยครับ อืมทองสุกไปก่อนเลยครับผม วันนี้ไปเป็นครอบครัวเลยครับผม
ไปหลังเขา
พอดี ควานช้างของเราอยู่น้อยครับวันนี้ มันนี่ควานช้างอยู่น้อย น้องตันบ่อยู่ วันนี้ก็เลยให้ ออยเป็นคนจับตัวเล็กทั้งสอง
ยกมาจะของอย่างเดียวเลย
เซง
อ่า
อ่ามาเลยครับ ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย อ่าเอาเป็นธรรมชาติเลย วันนี้แม่วนิดาก็ไม่ได้ออกมานะครับผม แม่วนิดา ไม่มีคนควบคุมครับ อ่ามาทางพี่เลยครับเอามาทางพี่เลย ตามมาเลยครับ อ่ะ เป็นน้องๆนะครับดาลาเริงครับลาเริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
อ่าไปเลยครับผมไปเลยอ่า
ไม่เด้อไม่เด้อ
ตามไปเลยครับผมอ่าต่อขบวนกันไป อ่าไปเลยครับจูงกันไปเลยอ่าทองสุก ทองสุกพาคุณพี่ไปแล้วก็พาคุณแม่น้อยไปเลยเออ ต่อขบวนเป็นรถไฟกันไปเลยครับผมเดี๋ยวไปกินหญ้าที่เดิมเรา ไปแปลงหญ้าเราเลย ไปกินอยู่แม็กแป้งหญ้าเข้าห้องพุ่นละอ่าไปเลยลูกอ่าตามกันไปตามกันไป ขบวนรถไฟครับ ไปจะได้ครับคุณนาย เคบอครับ
นี่ครับอืม
อ่าสวยงามมากครับผม ภาพนี้สวยงามมาก อ่าต่อกันไปเก็บถือไว้เก็บถือไว้
วันเก็บซื้อ
อ้าว ดูดแล้วพันล้านดูดแล้ว ต่อไหมต่อไหม ต่อไหมเออไปตามกันไปเออไปเลยเท่าสุกไปเลย
แน่นอนบ่สู
เออไปเออไปเลยไปเลย
เฮ้ยเก็บ
น้อยน้อยน้อยเก็บเร็วเก็บถือเอาเก็บถือเอาเออเก็บถือเอาเก็บถือเอา
เก็บเออเออ
ถือไว้เออ ไปเลยครับ อ่าครับขบวนของเราก็ไปเรื่อยครับผม ว่าไงครับกัปตันออยสู้ไหมครับ โอเคครับผมอ่า
เก็บวนเก็บเก็บเอา
ไปเลย
เก็บเอาเก็บเอา
อ่าไปครับตามกันไปเลย
ปล่อยให้หยังเก็บเอา อ่าในการเอา
โอเคครับกสิภา ไปเป็นครอบครัว ปกติสิเดินกันทั้งสี่ครับวันนี้ควรบอกบอกคบกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวสิพาไปดู <coughs> เดี๋ยวสิพาไปตรงสร้างกินหญ้าเลยนะครับผมจะไปไปหมองกินหญ้าเลยจะไปถ่ายให้ดูตรงที่กินหญ้าเลยนะครับ อ่า ครับผม ขบวนรถไฟเฮากับมาหอดหมองกินหญ้าแล้วครับผม อ่าแวะเติมน้ำมันเลยครับ แวะเติมน้ำพันมันเลยเข้าสถานีเติมน้ำมันก่อนครับผม
ปะเลยล่ะปัดดีได้มากิน
เอาเลยเข้าไปเติมน้ำมันก่อน
ปะเลยอ้วนปะ ฮะ ปะละปะเอิน
เอาเลยตามสบายเลย ลุยเลยครับ
ปล่อยปล่อยเลยวะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเอาตามสบายเลยปล่อยเลย
จงไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
น่ารักมากครับ
ครับผม
นานๆได้ออกมาด้วยกันครับ
นานๆสิได้ออกมาด้วยกันเสียดายวันนี้ด้าบ่ได้มานำครับผมมื้อนี้
นี่ทองสุกกินเอากินเอาเลยเว้ย ทองสุกเราก็เคยทองสุกเราก็เคยออกมาแป้งนี่ครับ
พันลานกับบ่แพ้เขาคือกัน
ทองสุกมาเธอแหลกเลยเนาะนี่
นี่ครับ
อืมทองสุกบ่เคยมากินน้ำเขาอยู่นี่เอาเลยทองสุก
ทองสุกลำเอาลำเอาอย่างเดียวเลย
สู้เขาลูกสู้เขา
ตลาดมาดูดู
เฮ้ย เฮ้ย มันตามมาเห็นบอก เอื้อ น่ะ ก็ตามคือกัน
แม่น้อยว่าจังไดแซ่บบ่ลูก
นี่ทาง นี่ทางไหนกะสิเขาครอบครัวเนาะแม่น้อยเอาไปทางคุณปะ ถ้าหลานเขาก็ไปเขาเหรอเอาคุณก็ไปเหรอเขาไปทางคืน
มาพลานมา มาพลานมา
อ่า แม่น้อยไปแล้วกินตามสบายเลยครับกินตามสบายเลยอนุญาตให้แล้วเอาเลยตามสบายเลย
ปล่อยตามสบายตาม
มาพลานมามา
อ่าโอเคครับผมให้แม่น้อยกินตามสบายเลย เรื่องกินแม่น้อยนี่เรื่องง่ายเลยได้แม่น้อยเนี่ย
เขาแบ่งกันกินคนละโซนเลยครับ
สุดยอด
อ่า เอาเดี๋ยวหันไปทางเด็กหน่อยทางพุ่นบ่มานะแม่โอ้เอาเอาเลย มองนั้นก็กินมองนั้นก็ได้เอาครับผม ตามสบายครับตามสบาย แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่อร่อยไหมลูก แซ่บบ่อร่อยไหม ทองสุกครับว่าไงครับอร่อยไหม ว่าไงครับอร่อยไหมครับ อืมเทื่อแรกของทองสุกก็ได้ออกมาเล่นน้ำมูครับผมกำลังมาพึ่งได้มาแปลงหญ้านี่ ครับผมก็เป็นบรรยากาศภาพที่สวยงามครับคือตอนเย็นพาเพิ่นออกมาย่างเล่นน้ำออกกำลังกายไปน้ำครับผม เมื่อนี้ให้แม่น้อยมาเป็นแม่เลี้ยงแทนครับผม ให้แม่น้อยพาเด็กๆออกมาเที่ยว มากินหญ้าครับผม
แม่น้อยกำลังแสบๆอยู่ครับ
โอ้ เต็มคำเลย เอาเลยลูก ตามสบายเลยครับ
หอบนึง
ตามสบายเลย
หอบนึง
ว่าไงครับ
มะใหม่ครับมะใหม่
อ้าว
มาแล้ว
อ้าว หัดขี่ไปเรื่อยๆครับผม
มา
เดี๋ยวก็เป็นเอง
แล้ว มา
กินไปเลยครับ กินไปเลยอ้าว ดีครับโอ้น้องๆแล่นตามแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงนึกว่าพี่เดมันแลนมาอีมัน
อืม
กูต้องวนไปใกล้ๆเลย
นี่ให้กินอยู่ป่าไงนี่นะ
อืมกินอยู่ป่าไงใกล้ๆนี่
นี่เอามาใส่หมองแม่หญ้าหลายๆนี่ไอ้ ขี่เข้ามาเลย
เดี๋ยวกับเขาไปเองแหละ
<laughs> เออ กินเลยตามสบายเลย ใส่เด็กๆเฮาหันไปหาเด็กๆเป็นจะไดนี่
เด็กๆกำลังเล่นอยู่นะหันไปหาเด็กๆนู่นเด้อนะ
เด็กๆบ่มาเลย
แม่น้อยแยกมาเล่นผู้เดียว เพราะว่าเด็กๆจะกินนมอย่างเดียวเลย
<laughs> อ่าให้กินให้อิ่มก่อนเนาะจะคอยเฮาคอยจะคอยกลับบ้านให้กินให้อิ่มก่อน
กำลังเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่
อ่าครับผมก็ ให้กิน เป็นเวลาสมควรแก่เวลาแล้วบัดคราวนี้ก็สิพากลับแล้วครับผม อ่าไปต่อขบวนรถไฟแล้วกลับบ้านแล้ว อ่าเดินกลับเรา มาแม่น้อยมาเร็วมาเร็วพาเด็กหน่อยมาเล่นมวนเราพ่อเรา
มาโลดแม่ไว้นั่น
เพื่อ
พันล้านนี่ไปน้ำมูบ่น่ะ
พนาน
เฮ้ยสิอยู่นั้นไปก่อนเด้อ
เอ๊ะ
ไปก่อนเด้อ
เออบอกว่าเออ
ไปน้ำบ่
เคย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  เคยเคยแลนมาบักเอวเลย
มามามาน้ำกลนมา
เบื่อไปหน่อยมาเร็วๆนี่
อ่าไปเลยครับไปเลยไปเลย
ยังบ่ทันท้อง ลุกได้นั่น
ท้องสุกไปแล้ว พันล้าน
วันมาเด้อ
ไปเลยไปเลยขบวนรถไฟต่อกันไปเลยครับ
เอาต้องซุกไปเลย
ไปเลยไปเลย
วันเร็ว
แฮ่พระลานคือจังบบโต มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อะไรที่ไหนแก้ววันเด็บ ที่ เรือ แน่นอนต้องสู้เก็บ
หมูควมได้เกี้ยวไปเล่นอยู่โค
เก็บ
เย็บถือไว้
เรือ
ต้องซื้อเกี้ยวไปเล่นอยู่รัก
เย็บถือไว้เออ
ต้องซื้อไปเล่นอยู่รักเด่น
ไป ไปเลยไปเลยกลับบ้านเฮากลับบ้าน ครับพาเพิ่นมาท่องเที่ยวมากินหญ้ามาเล่นอิ่มแล้วก็ สิพากลับบ้านแล้วครับผม ก็ค่ำแล้วบรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ครับผม ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ ก็อย่าลืม ฝากแชร์ด้วยนะครับผมฝากแชร์ ฝากกดไลค์ฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับครอบครัวพังพันล้านวันนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ